สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมารีวิว hardware wallet นะครับที่เอาไว้เก็บ Bitcoin นะจากที่ผมได้คุยกันในห้อง Clubhouse ใช่ไหมครับว่ามีการซื้อ hardware wallet นะครับตอนนี้มันก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ที่แกะออกมาจากห่อใหญ่แล้วนะครับ แต่ส่วนห่อใหญ่จริงๆเนี่ยหน้าตามันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกนี่มันถูกพับมาอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็คือผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ คือมันจะอยู่ในในซองที่ลักษณะว่าคือถ้าถ้าฉีกแล้วมันไม่สามารถจะแปะกลับไปได้นะ พวกเราน่าจะเคยเจออยู่แล้วแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพที่ได้มานะครับ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะ เห็นว่าไม่มีช่องที่แบบให้แกะได้นะครับ ก็ยังตึงๆอยู่ใหม่กิ๊กเลยนี่แกะออกมาไม่ได้นะฮะส่วนอันนี้ก็คือเป็นภาษีตอนขาเข้านะ จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แวตเนี่ยมีตราของกรมศุลกากรนะครับเขาเก็บอย่างชัดเจนนะฮะ แล้วก็อีก สองร้อย บาทก็คือเป็นน่าจะเป็นค่าส่งในประเทศนะฮะประมาณนี้ตอนนี้นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ ตั้งใจว่าจะมาถ่ายแบบสดๆเรียวๆเลยนะครับกับในคลิปนี้นะฮะ วิธีการที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็คือหลังจากที่เราได้ตัว Trezor มาแล้ว อันนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยคือเป็นโมเดลหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราได้มาแล้วนะฮะก็มันจะต้องเข้าไป set up นะครับกับที่ตัวเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับ ก็คือ trezor dot io นะครับ slash start นะ ซึ่งที่จริงเนี่ยข้างหลังเขาก็มีนะ บอกว่าเนี่ย to start using Trezor นะครับ ก็คือ go to อันนี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวคราวนี้ผมกำลังจะมาแกะให้ดูนะครับ พอเอออุ้ย <laughs> นะครับ ครั้งแรกเนี่ยตอนที่เราได้เอ่อมานะฮะก็มันจะมีเอ่อสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับที่ที่แปะพาดอยู่อย่างเงี้ยนะฮะก็มันจะมีสติกเกอร์แปะพาดอยู่ทั้งสองด้านนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะอืมต้องบอกก่อนว่าตรงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมันเป็นกล่องเหมือนว่าเป็นลิ้นดึงปกตินะครับแต่ว่ามันมีกาวอยู่นะคือมันไม่สามารถที่จะแกะออกมาได้แบบอ่า <laughs> เออคือมันเหนียวแน่นอย่างเงี้ยดีนะครับเพราะว่าถ้ามีใครแกะไปก่อนหน้าเรานะครับตัวแพคเกจจิ้งเนี่ยน่าจะขาดไปเลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็ก็แกะให้ดูว่าแบบคือในในลิ้นของกล่องเนี่ยครับมันเป็นมันเป็นกาวติดอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าตอนที่เราแกะออกนะฮะอันนี้จากเพื่อนๆก็บอกมานะครับว่ามันจะอืมกล่องมันจะฉีกขาดไปเลยแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้ดีนะครับมันแปลว่ามันกำลังปลอดภัยนะฮะอ่ะอันนี้ก็ฉีกจนขาดแล้วนะครับอ่ะข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันแบบเอ่อสดๆเลยนะครับอุ้ยนะอ่ะนี้หมดแล้วนะครับก็ข้างในก็มีตามนี้นะครับมี ตัวสาย ยู เอส บี มานะครับ ก็เป็น mini ยู เอส บี ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวคล้องนะฮะ Trezor เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้คุณสามารถเก็บพวก Digital Identity นะครับ ซึ่งจริงๆในที่นี้ก็คือเราจะเอามาเก็บเหรียญ Bitcoin นั่นแหละนะครับ Trezor ไม่จำเป็นที่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ามันดึงพลังงานจากสาย ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับ ตอนที่เรามาต่อนะครับ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวที่เราเก็บเอาไว้ในนี้นะครับ จะเป็น memory แบบถาวรนะ ก็คือ ข้อมูลที่เก็บไว้เนี่ยมันจะไม่หายไปนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บเอาไว้นานมากนะครับ เขาบอกอย่างนี้อ่ะใช้กับซอฟต์แวร์ได้หลายอย่างด้วยแหละนะครับ แล้วให้ไปอ้างอิงกับคู่มือนะครับ คำแนะนำนะครับให้ต่อ Trezor นะครับกับ ยู เอส บี นะครับเข้าที่ พี ซี ของเราหรือโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ แล้วก็ใน Getting Started เนี่ยครับ อันนี้เขาก็บอกว่าให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ trezor dot io slash start ใช่ไหมแล้วก็ให้ทำตามขั้นตอนบนหน้าจอนะครับ แต่ทีนี้ผมอ่านมาก่อนเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเขาบอกว่าอันนี้นะครับคือไม่ทนร้อนไม่ทนไฟไม่ทนไอน้ำนะครับไม่ทนสารเคมีนะครับฉะนั้นก็เก็บให้มันดีๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า recovery seed เนี่ยนะครับจะถูก generate ขึ้นมานะครับถูกสร้างขึ้นมาในครั้งแรกนะตอนที่เราติดตั้งเนี่ยนะครับคือเราจะได้เห็นมันแค่ครั้งเดียวนะครับเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยจดไว้ใส่ในตัวการ์ดอันนี้นะครับก็คือเขาเขามีไว้ให้ สอง อัน แล้วก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะให้ใครเห็นทั้งสิ้นนะครับระวังคนแอบดูนะโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็อย่านะครับเขาแนะนำว่าอย่าถ่ายรูปเอาไว้นะครับอย่าถ่ายรูป recovery seed ไว้ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีใครบางคนเนี่ยที่เข้าถึงข้อมูลของเราได้นะครับแล้วพอเขาเห็นตรงนี้นะครับเขาจะสามารถไปหา Trezor อีกตัวหนึ่งนะแล้วก็มา copy คือเหมือนกับสร้าง wallet อันใหม่เนี่ยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้ Bitcoin ที่เราเก็บเอาไว้ในนี้เนี่ยมันก็จะถูก ย้ายไปอยู่ใน Trezor ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ถ้าเขาเห็นเอ่อ recovery seed ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่ตัว Trezor ของเราหายไปนะครับ แตกหักเสียหายถูกทำลายนะ เราใช้ recovery seed อันนี้นะครับในการที่จะเก็บ ในการที่จะทำให้มันกลับคืนมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ PIN นะครับ ก็คือจะเป็นการสร้างขึ้นมา เอาไว้สำหรับเป็นเหมือนกับเป็น protection อีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้นะฮะก็เขาบอกว่าไม่ให้บอก PIN กับใครนะครับไม่ว่าใครทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็เข้ามาที่หน้าจอ <laughs> หน้าจอตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คลิก Trezor One ปึ้งนะครับ อ่าซึ่งอ่ะอันนี้นะครับก็มีวิดีโอให้ดูด้วยนะว่าไอ้หน้าตาสติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผมก็กด continue to wallet เลยตึ๊กนะครับ เขาก็บอกว่าให้เรา connect Trezor นะครับ แล้วก็ กดปุ่มนี้นะครับ check for device นะครับ อ่านี่ผมก็เห็นขึ้นมาบนตามจอนี้ละนะครับไหนมาดูซิว่าเป็นยังไง นี่ผมกด connect มา สาม รอบแล้วนะ อ่ะถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะว่าเราลงตัว Trezor Bridge อันนี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าบนหน้าจอของตัว Trezor เองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้แจ้งอะไรนะครับ โอเคมี Mac โอ เอส ด้วย งั้นเดี๋ยวผมดาวน์โหลดมา ดูก่อนนะฮะว่าเป็นยังไง Move installer to trash เลยนะครับอ่ะ refresh นะครับปึ๊ก อ่ามาแล้วดูมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ ตืดอ่า welcome to Trezor นะฮะก็คือเขาส่งมาให้โดยที่ยังไม่ได้ install อะไรมาเลยนะฮะฉะนั้นการ install firmware ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเฟิร์มแวร์นี้เนี่ยนะครับจะถูกเช็คทุกครั้งนะครับที่มีการเปิดตัวอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ถ้า ตัวเฟิร์มแวร์ที่ติดตั้งเอาไว้อยู่เนี่ยนะครับไม่ได้ถูกสร้างมาโดย Satoshi Lab นะครับก็ Trezor ของเราเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นคำเตือนขึ้นมาอ่ะผมกด install firmware ไปนะครับ อ่าเขาบอกว่าให้ reconnect to continue นะครับ อ่าโอเคนะครับพอผมต่อเข้าไปใหม่ อันนี้เป็นการต่อ คือหลังจากที่ลงเฟิร์มแวร์เสร็จนะครับผมดึงออกเสียบเข้า แล้วก็ดึงออกเสียบเข้าอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้บนหน้าจอเนี่ยก็ขึ้นมาแบบนี้นะฮะทางซ้ายเป็น create a new wallet เอ้ยโทษครับ create a new wallet นะครับ ทางขวาเป็น recover an existing wallet นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันใหม่กิ๊กเลยนะฮะเพราะนั้นเราก็ กดด้านนี้นะครับ create wallet นะครับ เขาก็ บนหน้าจอของ Trezor เองนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ เขาก็จะเขียนว่า need backup นะฮะ ปื๊ดอ่า คราวนี้มาทางหน้าจอ บนเว็บไซต์นะครับ เขาก็จะบอกว่า your Trezor is not backup นะครับ ก็คือยังไม่ได้มีการ backup นั่นแหละนะฮะ ให้เขาก็แนะนำว่าให้เรา backup ซะนะครับนะลองกด backup ดูแล้วกัน Before creating a backup, you should know your recovery seed is backup key to all your cryptocurrencies and applications นะครับ ก็ recovery seed อันนี้นะครับ จะเห็นแค่ครั้งเดียวนะจ๊ะ อย่าถ่ายรูปไว้นะครับ อย่าอัปโหลดออนไลน์นะครับ แล้วก็เก็บ recovery seed เนี่ยในที่ที่ปลอดภัยนะครับ Satoshi Lab นะครับ ไม่รับผิดชอบอะไรต่อการเสียหายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเอออย่างนี้นะฮะ ถ้าลืมเนี่ย Satoshi Lab ก็กู้อะไรคืนให้เราไม่ได้นะ คือทาง Trezor เขาทำอะไรคืนให้เราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมควรจะ กดตรงนี้นะครับ I understand and agree นะครับ แล้วก็ continue แต่ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าในขั้นถัดไปอ่ะ มันน่าจะโชว์ recovery seed นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยผมจะไม่ไม่บันทึกหน้าจอเอาไว้ให้พวกเราเห็นแล้วนะนะครับ เดี๋ยวผมขอ stop ก่อนปึ้งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมกด continue จากหน้าเมื่อกี้มาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยมาเขียน recovery seed นะครับ ซึ่งตอนนี้นะเราจะเห็นนะฮะ recovery seed เนี่ยอยู่ตรง แสดงขึ้นมาบนหน้าจอของ Trezor ของเรานะครับอ่าฉะนั้นผมก็ต้องมาจดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จดมาทั้งหมดแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ คำนะ พอมันครบ ยี่สิบสี่ คำแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีปุ่ม again นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ย ทวนได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรนะครับ แล้วมันก็จะ finish นะครับ พอ finish แล้วเนี่ยบนหน้าจอเรานะครับ ก็คือเขาจะบอกว่า you have successfully backup your device นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้า continue ไปต่อเนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นการ set up pin นะครับ Choose a strong pin to protect your device from unauthorized access. The layout will be displayed on your Trezor นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมก็ต้องมา set up pin นะครับ ตึงนะฮะ ก็ตรงนี้จะบอกว่าคือ บน Trezor ของเราเนี่ยมันจะมีเป็นปุ่มตัวเลขขึ้นมานะครับ ในขณะที่บนจอคอมเนี่ยพวกเราจะเห็นหน้าจอตอนนี้นะครับ มันเป็นจุดๆๆเฉยๆนะครับ ซึ่งมันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่เลขที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันไม่ได้เรียงกันเหมือนว่าแป้นแป้นตัวเลขทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะต้องมาดูบนจอนี้นะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าผมอยากจะกดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะตั้งได้นะครับ สูงสุดนะเก้า digit นะครับ อ่า โอเคนะครับ ผมก็เซตไป แปด หลักนี้นะ หวังว่าตัวเองจะจำได้นะ อ่าเขาก็ให้ใส่ PIN อีกครั้งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เย่กด continue นะครับ คราวนี้เขาก็ให้ตั้งชื่อนะฮะ ตั้งชื่ออะไรดีล่ะ พอเราตั้งชื่อนะครับ เขาก็จะให้เราใส่ PIN ด้วยนะฮะ ซึ่งไอตัวเลขเอ่อตำแหน่งตัวเลขตรงนี้นะครับ มันจะ random ขึ้นมาทุกครั้งเลยนะฮะ โอเค แล้วบน Trezor ของเรานะครับ ก็จะถามว่า เอ้ย เราจะตั้งชื่อเอ่อ Trezor ของเราตามนี้จริง ๆ หรือเปล่าที่เราพิมพ์บนหน้าจอเมื่อสักครู่นะครับ ก็กดปุ่ม confirm ได้เลยนะฮะ โอเค แล้วบนหน้าจอคอมก็จะขึ้นว่า ขั้นถัดไปนะครับ อ่า Protect yourself against phishing attack นะครับอ่าทีนี้ถ้าเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เราถูกเอ่อ phishing attack นะครับ ก็คือ เดี๋ยวมันจะมีเว็บไซต์ปลอมอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราเนี่ยทำ bookmark อันนี้ไว้นะครับอ่าคราวนี้เขาก็แนะนำอ่า Control D ไว้นะครับ Trezor Wallet นะผมก็เก็บไว้นะฮะ แล้วก็ continue นะครับ Type your email address here นะฮะ อ่าเขาบอกว่าเขาจะส่งเฉพาะ ข้อความที่สำคัญนะครับ และเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยมาให้เราเท่านั้นนะครับ ก็อ่ะรับไปรับไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับขั้นถัดมานะฮะเมื่อตะกี้เนี่ยเราก็ set up ตัว Trezor Model หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะ ย้ายเหรียญของเรานะครับจากใน Exchange อะไรต่างๆมาเนี่ยคือเราก็ต้องมี address เนาะก็มาที่เมนู receive อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถที่จะกดเพื่อที่จะดู address ของเราได้นะครับ ก็คลิกที่ full show full address อันนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเสร็จเนี่ยบน Trezor ของเรานะครับ ก็จะขึ้นตัว full address มานะฮะ อันนี้คือคงมองไม่เห็นหรอกนะ ตัวมันจะเล็กมากนะ เราก็สามารถที่จะกด confirm ได้นะครับ ผมกด con continue บนตัว Trezor ปุ๊บนะครับ บนหน้าจอก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code อันนี้มานะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราอยู่กับเพื่อนเราเงี้ย เอ้ยเพื่อนเราจะโอน Bitcoin ให้เราใช่ไหมอ่ะเราก็ยื่น คิว อาร์ ให้ หรือจริงๆอยู่กันคนละที่ก็ได้นะครับ เราก็เอา คิว อาร์ ตรงนี้ส่งให้เขาไปนะครับ แล้วถ้าเขาใช้แอปอะไรบางอย่างที่มันเก็บ Bitcoin อยู่เนี่ยครับเขาก็สามารถสแกน wallet อันนี้นะครับ แล้วก็ส่งมาให้เราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสามารถที่จะดูได้นะครับว่ามีหรือไม่มีอะไรยังไงนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ ด้วยการ Copy ตัว address อันนี้มานะครับ แล้วก็ลองไปโอนนะครับจาก exchange แห่งหนึ่งมาละกันนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ตัว address ตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือคุณก็ไปใช้ใน exchange แห่ง แห่งไหนก็ตามนะครับที่พวกเราใช้กันอยู่เนาะนะครับ แล้วเราก็มาแปะ address ลงมาไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เพื่อความชัวร์นะครับ เราควรจะต้องเช็คด้วยนะครับว่าตัวเลขขึ้นต้นเนี่ย สามสิบห้า G W U เนี่ยครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย ซี สอง เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยมันมามาครบมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ ตรวจสอบตัวเลขตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่จำนวน ซึ่งตรงนี้ขั้นต่ำที่เขาให้ถอนนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี ที ซี นะครับ ซึ่งก็ถ้า เรามาคิดณตอนนี้เนาะจุด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี ที ซี นะครับ คูณประมาณล้านแปดละกันนะฮะ ก็เท่ากับ พันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเขาจะคิดค่าธรรมเนียมด้วยเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า บี ที ซี นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะ ก็อันนี้ก็จะมาลองเช็คดูนะครับ ทีนี้คำแนะนำคือเราควรจะโอนครั้งแรกเนี่ยทำน้อยๆก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอทวน เลข address อีกทีหนึ่งนะว่ามันไปถูกต้องจริงๆนะครับอ่ะคราวนี้ผมก็จะลองทดสอบดูนะครับ ก็ เราใช้ exchange ไหนนะครับ ก็ไปกดเลือกถอนเหรียญจากตรงนั้นละกันนะครับ ซึ่งตรงนี้อ่ะเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะมีเงินมาอ่ะจะไปที่ address นี้นะอ่ะนะครับ ผมมีทำ two factor authentication เอาไว้นะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ทุกท่านนะควรจะทำตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งของเรานะครับ แล้วอันนี้ก็ลองตกลงดู นี่ผมก็ลอง กดละโอเค ทีนี้ในตรงนี้นะครับเขาทาง Exchange นะครับเขาบอกว่าให้เราไปกดยืนยันอีเมลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปยืนยันอีเมล ซึ่งอันนี้ผมยืนยันในมือถือนะครับ ผมจะไม่ได้ทำให้ดูบนหน้าจอนี้นะ อันนี้เหตุผลส่วนตัวของผมนะฮะโอเค ในเมลที่ได้มานะครับเขาก็จะมีเมลมายืนยันว่าเนี่ยคุณสั่งโอนเงินนะไป address นี้จำนวนเท่านี้ถูกต้องไหมนะครับ ซึ่งจำนวนที่เห็นเนี่ยจะเป็น ตัวเลขหลังจากหักค่าธรรมเนียมของเขาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าแล้วแต่พวกเรานะ คือ เราบาง exchange ที่พวกเราใช้นะครับ มันอาจจะไม่ได้หักค่าธรรมเนียมไปเลยก็ได้นะครับ ก็กดยืนยันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็น ระดับความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ยืนยันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมก็เข้าใจว่าเขาน่าจะ cancel ใน transaction นี้ออกไปนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้กดยืนยันไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา ก็ ลองดูนะครับว่าในตัว ที่ผมทดสอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ทำจากหนึ่งในที่ที่ผมไปแปะเงินเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่า อย่างนั้นเราเช็คใน wallet ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเราลองมาดู transaction นะครับ ก็ยังไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูนะฮะว่า เราขอดู transaction ในอดีตของเราได้ไหม อ่า transaction withdrawal นะครับไปแล้วนะฮะ รายละเอียดก็ส่งมาตามนี้นะครับอ่าไม่ได้เห็นอะไรอย่างอื่นนะฮะอ่าทีนี้เดี๋ยวลองมาดูในฝั่ง Trezor ซิเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เรารอกันอยู่หลายนาทีนะครับ ผมก็ได้เมลแจ้งจาก Exchange นะ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับบอกว่าคำถอนตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็มาดูในตัว transaction นะครับมันก็ขึ้น transaction ไอ ดี ขึ้นมาแบบอย่างนี้แล้วนะฮะทีนี้ผมก็มาเช็คที่ฝั่ง Trezor นะฮะฝั่ง Trezor ก็มี เงินเข้าเข้ามาแล้วนะครับตาม balance นะตรงนี้นะฮะ แต่ว่าในตัว transaction เนี่ยนะครับตอนนี้ status ยังเป็น unconfirmed อยู่นะฮะก็เดี๋ยวมันจะต้องรอให้บล็อกอ่ะมันมีการ confirm กันเข้ามานะครับหลายๆ ครั้งก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนเดี๋ยวนี้มันจะต้อง confirm กี่บล็อกหรือกี่คนหรือกี่ node มาช่วยกันต่อนะเพื่อที่จะให้ status ตรงนี้นะครับเป็นไอ้ transaction อันนี้เนี่ยกลายเป็น confirm นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลอง refresh ดูแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ก็ ถ้านับเวลาหลังจากที่ทาง ทาง Exchange เขา confirm มานะครับว่าถอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณ สิบ นาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมดูว่ายังไงอันนี้พอดี refresh หน้าจอนะครับ ก็ต้องมาใส่ PIN ใหม่ ซึ่งก็ดีนะฮะ มันผมว่าปลอดภัยดี นะครับ ปึ๊ดนะ อ่ะ transaction ยังเป็น unconfirmed แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เอาเป็นว่ามันได้เข้ามาแล้วแหละนะครับ ก็เป็นเป็นอันว่าตอนนี้นะครับก็มีเงินนะครับอยู่ใน กระเป๋า Trezor นี้นะครับ มีอยู่นิดนึงนะครับ ประมาณพันเอ้ยประมาณเออเก้าร้อย บาทพันหนึ่งนะฮะราวๆนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เข้าใจว่าตรงปุ่มนี้นะครับ ก็คือเป็นปุ่มที่เอาไว้แบบ เอ่อ disconnect นะอ่าเราก็กด forget อันนี้นะครับ ตุ้งนะครับ ก็เขาบอกว่า Trezor Wallet นะครับ จะไม่ถูกจำไว้นะครับ หลังจากที่เรา disconnect นะอ่ะผมก็ disconnect มาแล้วนะครับอ่ะพอ disconnect ปุ๊บอ่ะหน้าจอตรงนี้ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เขาก็จะเขียนว่าให้เรา connect your Trezor นะครับอ่ะไหนผมลองกดเเสียบ connect เข้ามาใหม่นะครับ ปึ๊ก อ่าพอเรา connect เข้ามาปุ๊บนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าเว็บ Trezor ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องใส่ PIN ซึ่ง ถ้าใครที่ไม่รู้ PIN อันนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถเข้าได้นะฮะโอเคนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่า ก็ทั้งการ set up นะครับ แล้วก็ทดสอบ transfer มาใช้การได้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวมีอีกโมเดลหนึ่งนะครับ ส่งมาถึงแล้วผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากที่จะเก็บ บิตคอยนะครับก็อาจจะไปฟังคลิปที่ผมมีการคุยกันไว้นะครับ ซึ่งเป็นการคุยใน Clubhouse นะฮะก็อยู่ในในช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ไปดูที่มุมบนมุมบนขวาของพวกเราได้นะครับ แล้วก็ มาลองดูกันนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ งดส่งเข้ามาในทางคอมเมนต์นะครับ แนะนำว่าให้ส่งเข้ามาทาง ไลน์ at KellyVIcoach ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมตอบเองกับทีมงานนะ ฉะนั้นก็จะช่วยตอบคำถามพวกเราได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ช่วงนี้ก็ฝากดูแลสุขภาพนะครับ เราอย่าออกไปไหนนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ เราต้องรอดกันไปด้วยกันกันทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสตินะฮะ ใส่ใจในสตางค์แล้วก็ขอให้มีความสุขไปกับการลงทุนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ